สะพานไม้ ดานเจดีย์ นาทีสามประสบ มรดกทุ่งใหญ่ ไทยกะเหรี่ยงรามัน สารพันธรรมชาติ อภิวาทหลวงพ่ออุตตมะ เมืองสังขละชายแดน สุดแคว้นตะวันตก ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สังขละบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมไทย
เมื่อเสียงดนตรีไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่คือเรื่องราวของผู้คนและรากเหง้าทางวัฒนธรรม จากอดีตสู่ปัจจุบัน จากชุมชนสู่สังคมไทย นี่คือพื้นที่ของเสียงมอญและเสียงของความหลากหลาย ขอต้อนรับสู่รายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่ ดนตรีที่เชื่อมผู้คน และเรื่องราวที่ยังมีลมหายใจ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่ ผมทิติพงษ์รุ่งเรืองรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ พร้อมด้วยทีมรายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่ครับ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอสังขละบุรี ออกอากาศในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้รายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่จะนำคุณผู้ฟังมาพูดถึงเรื่องวงปี่พาทย์มอญมรดกทางวัฒนธรรมบนเส้นทางการเปลี่ยนผ่านของสังคมไทยครับ แต่ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่รอยยิ้ม เรามีรสชาติจัดจ้านของอาหาร มีเรื่องราวในภาพยนตร์ มีจังหวะของ T-Pop และความโดดเด่นของแฟชั่น พบกับดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ วรรณกรรมที่น่าติดตามแอนิเมชันสุดสร้างสรรค์ และความมันของมวยไทย นี่คือ สิบสี่ สาขาซอฟต์พาวเวอร์ไทย สร้างสรรค์เพื่อโลก ดึงดูดทุกสายตาซอฟต์พาวเวอร์ไทย พลังสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัด
พ่อคะ มีคนบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา จริงไหมคะพ่อ
ใครบอกล่ะลูก บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายไม่แพ้บุหรี่ธรรมดาเลยนะ ทั้งนิโคตินที่เท่ากับการสูบบุหรี่ถึง ยี่สิบ มวน มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ โพรไพลีนไกลคอล กลีเซอรีน สารหนู นอกจากนี้ยังมีสารเคมีอื่นๆที่พบได้ในบุหรี่ไฟฟ้า เช่นตะกั่ว แคดเมียม และสารปรุงแต่งกลิ่นรสอื่นๆ
ถ้าอย่างนั้นคนที่คิดจะเลิกบุหรี่มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทนก็อันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะพ่อ
ใช่จ้ะลูก สารพิษที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้าสะสมในร่างกายเราไปนานๆ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง วิธีเลิกบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าที่ดีที่สุด คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยขอรับคำปรึกษาการเลิกบุหรี่ได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติด หนึ่งห หนึ่งหกห้า หรือที่ศูนย์บริการช่วยเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็ได้
ขอบคุณค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูต้องไปเตือนเพื่อนแล้วล่ะค่ะ
บุหรี่ทุกชนิดนำชีวิตสู่ความตาย
ภัยใกล้ตัวอย่าประมาท
ในช่วงน้ำท่วม เร่งอพยพตามแผน ระวังไฟฟ้าและสัตว์มีพิษ
เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวระวังภัยจากหมอกหนา
อันตรายทางถนนมีสูง ขับรถช้า เปิดไฟหน้าและทิ้งระยะห่าง
เมื่อภัยผ่านพ้นอย่าแค่ซ่อมแต่ต้องฟื้นฟูให้ดีกว่าเดิม
สร้างบ้านเรือนและชุมชนให้เข้มแข็ง ปลอดภัยและยั่งยืนกว่าที่เคย รู้ทันทุกภัยเตรียมพร้อมรับมือ
รู้ทันทุกภัยเตรียมพร้อมรับมือ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
ที่ได้ฟังไปนั้นเป็นบทเพลงจากวงดนตรีปี่พาทย์มอญซึ่งชนชาติมอญเป็นหนึ่งในชนชาติสำคัญที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยมาอย่างยาวนานพร้อมกับการนำพาวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อและวิถีชีวิตเข้ามาหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยอย่างแนบแน่นครับทั้งด้านการดำรงชีวิตระบบสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีค่านิยมรวมถึงศิลปะการแสดงการร่ายรำดนตรีและเพลงมอญซึ่งล้วนสะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาที่สั่งสมมาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนครับแต่ในวันนี้สิ่งที่น่าสังเกตและน่าห่วงใยคือความเป็นชนชาติมอญและมรดกทางวัฒนธรรมจำนวนไม่น้อยกำลังค่อยๆเลือนหายไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมสาเหตุสำคัญประการแรกครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตในอดีตชาวมอญในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะในอำเภอสังขละบุรีและอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับส่วนใหญ่แล้วดำรงชีพด้วยการประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีความเป็นอยู่เรียบง่ายมีอิสระยึดมั่นในหลักศาสนาขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมอันดีงามงานประเพณีและพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลล้วนมีดนตรีมอญเป็นหัวใจสำคัญโดยเฉพาะวงปี่พาทย์มอญซึ่งทำหน้าที่รับใช้สังคมและชุมชนมาโดยตลอดดนตรีมอญในอดีตไม่ใช่เพียงเสียงเพลงแต่คือภาษาทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงผู้คน ความเชื่อ และพิธีกรรมเข้าไว้ด้วยกัน แต่เมื่อสังคมเริ่มเปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรม เข้าสู่ยุคสังคมอุตสาหกรรมแล้ว และก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญทางเทคโนโลยี วิถีชีวิตของชาวมอญก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ ผู้คนต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพสังคมปัจจุบัน รูปแบบการทำงาน การใช้ชีวิต และระบบคุณค่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะเดียวกันกระแสวัฒนธรรมจากประเทศตะวันตกได้เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยมากขึ้น กลายเป็นแรงเร่งให้วัฒนธรรมท้องถิ่น ค่อยๆถูกลดบทบาทลง ความนิยมในดนตรีมอญจึงเริ่มลดน้อยถอยลงตามกาลเวลาครับ สาเหตุสำคัญประการที่สอง คือการขาดการสืบทอด และการขาดการสนับสนุนอย่างเป็นระบบครับ ในปัจจุบันนักดนตรีในวงปี่พาทย์มอญส่วนใหญ่ เป็นผู้สูงอายุซึ่งนับวันจะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ภูมิปัญญาด้านการบรรเลง การสร้างเครื่องดนตรี รวมถึงขั้นตอนและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับดนตรีมอญ ซึ่งสั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน มีความเสี่ยงที่จะสูญหายไปพร้อมกับกาลเวลา หากขาดการถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ วงปี่พาทย์มอญอาจเหลือเพียงชื่อในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้น และความทรงจำของคนบางรุ่นเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม ดนตรีปี่พาทย์มอญถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง และมีความสัมพันธ์กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน มอญและไทยมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน หนึ่งในนั้นคือปี่พาทย์มอญ โดยแท้จริงแล้ว วงปี่พาทย์มอญสามารถใช้บรรเลงได้ในหลายโอกาส ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลครับ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนครับ
พี่มาดพี่มาดหยุดเผาหายใจไม่ออก
เกษตรไทยยุคใหม่ ลดการเผาฝุ่นเบาบาง คุณคุณคุณและคุณทำได้ ทางเลือกเกษตรกรไทยทำได้จริง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ตัดอ้อยสดลดการเผา ทำปุ๋ยหมัก ทำกระถางปลูกต้นไม้ อัดแน่นเป็นถ่านพลังงานทางเลือก
บ๊ายบายโบกมือลาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชีวิตสดใสหายใจเต็มปอด
ปีจ้าอย่าเผาบ่าเอานะเจ้า บ่าเอานะเจ้าอย่าเผาทำลายเผาไรเผานาภูเขาป่าไม้ฝุ่นควันกระจายอันตรายแต่นา ช่วยกันนะมาช่วยกันนะ ช่วยกันนะมามาช่วยกันนะ
ใครกำลังมองหาวิธีเก็บเงินเพื่อเป็นหลักประกันชีวิตตอนไม่มีเรี่ยวแรงทำงานฟังทางนี้ กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช เป็นกองทุนส่งเสริมการวางแผนออมเงินในระยะยาวของคนประกอบอาชีพอิสระ วัยทำงาน นักเรียนที่มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ที่ไม่เป็นสมาชิกกบขหรือผู้ประกันตน ทำหน้าที่คล้ายกองทุนชราภาพในระบบประกันสังคม สร้างความมั่นคงทางการเงินให้สมาชิก เลือกออมได้ตามความสมัครใจ ได้รับเงินสมทบจากรัฐ ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนตามช่วงอายุ อายุครบ หกสิบ ปี จะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือน สมัครผ่านแอปกอช หรือด้วยตนเองได้ที่อำเภอ คลังจังหวัด สถาบันการเงินชุมชน ธนาคารออมสิน กรุงไทย ธอส ธกส หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ คุณออม รัฐช่วยออม
ปัญหายาเสพติดไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนวันนี้หน่วยงานรัฐและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้และสกัดกั้นยาเสพติดอย่างเข้มข้นทั้งออนไลน์และภาคสนามเข้าถึงทุกชุมชนทุกวัยทุกพื้นที่เรามีช่องทางแจ้งเบาะแสง่ายและรวดเร็วเพื่อให้ประชาชนร่วมปกป้องครอบครัวและสร้างสังคมที่ปลอดภัยไปด้วยกันรู้ทันป้องกันแจ้งเตือนหยุดยาเสพติดเพื่ออนาคตของเราครับ กลับเข้าสู่รายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่ครับในอดีตเคยใช้บรรเลงในงานสมโภชสำคัญเช่นงานฉลองพระแก้วมรกตในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นขณะเดียวกันก็มีหลักฐานการใช้ปี่พาทย์มอญในงานพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เช่นงานถวายพระเพลิงพระศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปท่วงทำนองและลีลาของปี่พาทย์มอญซึ่งมีสำเนียงโศกเศร้าลึกซึ้งกลับสอดคล้องกับบรรยากาศของงานศพอย่างชัดเจนจึงทำให้ในปัจจุบันวงปี่พาทย์มอญเป็นที่นิยมใช้บรรเลงเฉพาะในงานอวมงคลและกลายเป็นสัญลักษณ์ของงานศพไปในที่สุดครับจากหลักฐานในหนังสือสารสมเด็จได้กล่าวถึงที่มาของการใช้ปี่พาทย์มอญในงานศพว่าเริ่มต้นจากงานพระศพสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีซึ่งทรงมีเชื้อสายมอญต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าจึงโปรดให้มีปี่พาทย์มอญเพิ่มขึ้นในงานพระศพของพระราชวงศ์หลายๆพระองค์เมื่อประชาชนทั่วไปได้เห็นแบบอย่างจากงานพระศพหลวงจึงนำไปเลียนแบบโดยไม่เข้าใจเหตุผลดังเดิมกลายเป็นว่าค่านิยมงานศพต้องมีปี่พาทย์มอญจึงจะสมบูรณ์สำหรับเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์มอญประกอบด้วยเครื่องดนตรีสำคัญหลายชนิดปี่พาทย์มอญทำหน้าที่ดำเนินทำนองเป็นหลักมีเสียงทุ้มต่ำโหยหวนสามารถถ่ายทอดอารมณ์เศร้าโศกได้อย่างลึกซึ้งระนาดเอกระนาดทุ้มของมอญวงใหญ่และของมอญวงเล็กทำหน้าที่บรรเลงทำนองและเสริมความสมบูรณ์ของเสียงส่วนเครื่องดนตรีประกอบจังหวะได้แก่ตะโพนมอญซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและเสียงต่ำกว่าตะโพนไทยให้เสียงดังกังวานได้ยินไกลและยังมีเปิงมังคอกทำหน้าที่บรรเลงจังหวะหน้าทับหยอกล้อสอดแทรกกับตะโพนมอญเพิ่มสีสันให้กับการบรรเลงการจัดรูปแบบวงปี่พาทย์มอญมีลักษณะคล้ายกับปี่พาทย์ไทยแบ่งเป็นวงเครื่องห้าเครื่องคู่และเครื่องใหญ่ในปัจจุบันมีการจัดวงให้มีขนาดใหญ่และอลังการมากขึ้นครับโดยเพิ่มของมอญหลายร้านวางเรียงยาวตั้งแต่หน้าศาลาจนถึงท้ายศาลา เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่และความสง่างาม สิ่งที่น่าสังเกตคือการวางฆ้องมอญไว้ด้านหน้าระนาด ซึ่งแตกต่างจากปี่พาทย์ไทย อาจเป็นเพราะฆ้องมอญมีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของวง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าปี่พาทย์มอญไม่ใช่เพียงดนตรีประกอบงานศพ แต่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่บอกเล่าเรื่องราวการอยู่ร่วมกันของชนชาติมอญและสังคมไทยมาอย่างยาวนาน แต่ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้น คำถามสำคัญจึงอยู่ที่ว่าเราจะร่วมกันรักษา และส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้ให้คงอยู่ต่อไปอย่างไร เพราะหากดนตรีเงียบเสียงลง เรื่องราวของผู้คนอาจเงียบหายไปพร้อมกัน หากสังคมไทยตระหนักถึงคุณค่าเชิงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาที่แฝงอยู่ในดนตรีปี่พาทย์มอญ พร้อมทั้งร่วมกันส่งเสริมการสืบทอดอย่างจริงจัง มรดกทางดนตรีอันทรงคุณค่านี้ก็ยังมีโอกาสดำรงอยู่ และถ่ายทอดความงดงามจากอดีตสู่อนาคตได้อย่างยั่งยืนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการเสียงเก่าเล่าเรื่องใหม่จากสวทสังขละบุรีครับ ก่อนที่จะจบไปนั้น ผมก็อยากจะฝากเพลงจากวงดนตรีปี่พาทย์มอญไว้อีกสักบทเพลงหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ วันนี้สวัสดีครับ